แองกี้เบิร์ดบุกบ้าน แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มจะทำยังไง มาติดตามกันครับ
เร็วๆมันมาบุกบ้านเราแล้วยิ้มแย้มเตรียมตัว
เร็วเร็ว
หนึ่งสองสามไป
เข้าไปหนึ่งตัวแล้วได้หนึ่งตัวแล้ว
หนึ่งตัวแล้วได้หนึ่งตัวแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปเราไล่แองกี้เบิร์ดก่อนเตรียมตัวนะเอาหนึ่งแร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 งไป ไป
โอ้
เรานะจะเอาหมูสีเขียวกับตัวแองกี้เบิร์ดสีแดง
เร็วมันจะพังบ้านเราแล้ว เย้ เย้ เอาหน่อยยิ้ม ว้าวสีเขียว
ตอนนี้นะแม่ปุ๋ยนะใช้พลังไปเยอะมากเลยแม่ปุ๋ยต้องใช้ตัวช่วยให้พ่อบอมช่วยแปะมือ
โอเค
ไปตอนนี้เหลือสามตัวโอ้ย เอาหนูแย้ม สีเหลือง แรงไปหน่อย โอ้โห แรงไปเอาหนูแย้ม ไม่เดินยังไม่มีใครพิชิต Angry Bird สามตัวได้ แรง เย้ หนูแย้มโอ้ยได้หมู หมูหน้าหลุนๆเลยแย้ม ยังไม่โอ้ สุดยอดเลยเราต้องยิงฐานมันก่อนตัวสี ไอ้หนูแย้มเย้ หนูแย้มพิชิตตัวสีเหลืองได้ตัวจี๊ดของเราเลยสีเหลืองอ้าว เป้าหมายของเราสีแดง ไม่สะทกสถานเลยสีแดงยังคงอยู่อ้าวไป ไอ้ นี่ตอนนี้นะเราได้เยอะแล้วนะ ไอ้ ใคร เย้ หนูยิ้ม เอา เย้ ในที่สุดเราก็โอ้โห ตกเลยเดี๋ยวเราจะสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่อันนี้คือด่านที่สองของเราดูดูเห็นไหมมีมุมลึกมุมสูงมุมเตี้ยมุมกว้าง
ตรงนี้คือ
โอ้โหนี่คือข้างหลังนะ
อ่า
เราอังกี้เบิร์ดแอบอยู่ตามจุดต่างๆด้วยนะ
อยู่ข้างหลังด้วยนะเพราะข้างหน้ามันมีที่บังอยู่
เฮ้ยใช่ใช่เห็นไหมมันอยู่ข้างหลังเนี่ยตัวสีเหลืองๆนั่นน่ะมีหางโผล่มา นี่อุ้ยอันนี้ด่านอลังการไปอีกนะคะ นี่คือด้านหน้านะคะหนูยิ้มพร้อมไหมยังคะโอเค อ้า ยังไม่โดนหนูแย้ม โอ้สองตัวสีดำ สามตัวสีแดง สี่ ตัวสี เขียวโอ้ my god หนูแย้มพ่อบอมดูหนูแย้มยิงครั้งเดียวได้สี่ตัวเลยอ่ะหนูแย้มโชคดีมากเลยอ่ะหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัว
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ารอบนี้หนูยิ้มนะคะแองกี้เบิร์ดสองตัวไป โอ้ แรงมากแต่ไม่โดนเห็นไหมเห็นแองกี้เบิร์ดไหมสีแดงกับสีเขียว ไม่โดนเหลือยังคงอยู่สองตัวไหน ล้มไหมไม่ลงโอ้โหทางโล่งแล้วทางเปิดแล้วนะไม่มีอะไรขวางแล้วนะ เต็มเต็มอ้าวอุดอุดอุด
กี้เบิร์ดตั้งอยู่
อุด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 
ห้าตัว
รอบนี้หนูแย้มได้เยอะนะคะโอ้โหสุดยอดเลยดูกล่อง ละเนระนาดไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะทำอีกรอบที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดู โอ้โห มีความตื้นลึกนะบ้างดูฝั่งนี้นะคะ มีเราแองกี้เบิร์ดอยู่ตามจุดต่างๆนะนี่มี นี่มีแบบลึกตื้นอย่างนี้ด้วยสูงอีก โอ้โห ดูเอาหนูยิ้ม เตรียมตัว โดนแองกี้เบิร์ดตัวสีเหลืองนะ แต่ไม่เป็นไร โอ้ my god หนูแย้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกต่อไป
เข้าข้างบ้านอีกแล้วต่อไปเป็นหนูยิ้มไปแล้วหนูยิ้มไปเลย ยิง เอ้ยหนูยิ้มได้สีเหลืองไปแล้วหนูยิ้มมาโชว์หน่อยสีเหลืองหนูยิ้มได้สีเหลืองอ้าวต่อไปหนูแย้มจะยิงแล้วเหรอว้าว ว้าวหนูแย้มได้ตัวสูงสุดเลยอะหนังสติ๊กยักษ์นะของแม่ปุ๋ยใช่ไหมคะเราทำมาจากท่อนะแล้วก็ใช้หนังยางรัดนะนี่พี่ๆทำให้ อ้าวหนูยิ้มเต็มตัว แอว อ้าวหนูแย้ม หนังสติ๊กยักษ์ของเรา ไป โอ้มีแต่กล่องลม แองกี้เบิร์ดไม่ล้มนะคะเอายิ้ม ใส่ลงไป แล้วก็ดึง หนังสติ๊กยักษ์ดูนะ โอ้ สุดยอดเลย โดนอยู่ ได้เหรอ
อันนี้ขนาดยิงไปเรื่อยนะ
สุดยอดเลยได้ตัวสีดำ โอ้โห
ดีใจจนวิ่งมาเก็บเลย
โอ้โห โอ้
โอ้ไม่ล้ม มันเลื่อนออกไว้เลื่อน
มันเลื่อนมาเฉยๆแต่ไม่ตกนะแองกี้เบิร์ดยังอยู่ดีอยู่
โอ้โห
โอ้โห ตรงนี้เหลือสามตัวนะคะตอนนี้ อ้าวสุดยอดเก็บหมดทุกอันเลยอ่ะ
หมดเลยอ่ะ หมด สอยหลอยเลย
เก็บหมดทุกอันเลยสุดยอด
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้โหนี่ดูสิพกกลับบ้านเลย
ถ้าอันนี้มันแข็งแรงเราคงจะยิงตัวเราแทนที่จะยิงลูกบอลนะ
ได้เหรอยิ้มไหมได้ไหม
คิดว่าน่าจะได้
ให้หนูยิ้มหนูแย้มนั่งแล้วให้เขาบอมดึงไหมยิงหนังติ๊ก
เดี๋ยวตกอลุกอุกอักแม่ <laughs> ยิ้มเคยเห็นโดมิโนคนเนี่ยนะคือเตียงแล้วมี เป็นหลายหลายคนอะ นอนที่เตียงนะเตียงใหญ่ๆอะ
อ๋อโดมิโนเตียงนอน
แล้วพอเขาผัดมันก็
โอ้โหเหรอคะพ่อบอมจะเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะรอบที่สี่นะคะตอนนี้พ่อบอมเรียงแบบง่ายๆเลยนะโดนปุ๊บล้มเลยอ้าวหนูยิ้มเตรียมตัว โอ้ สุดยอดโชคดีมากได้ตัวตรงกลางไปเลยตัวสีเหลืองโอ้โห สุดยอดเลย
นี่หนูแย้ม
อ้าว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 สุดยอดเลยได้สามตัว ตอนนี้เหลือสองตัว
หนูยิ้มจะเอาแองกี้เบิร์ดยิงเหรอ
ฮะ จริงเหรอ เหลือสองตัวข้างบน ไม่ ได้
หนูยิ้มจะเอาตัวไอ้ตัวเหลือง
หนูยิ้มจะเอาตัวเหลืองเหรอ โอ้โห หัวแม่ปุ๋ยใครจะพิชิตสองตัวที่เหลือ
ยังอยากพิชิตให้ได้
เอาแล้ว โอ้ สุดยอดเก็บหมดทุกตัวเลยสุดยอดคือสำหรับคลิปนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มได้ออกกำลังกายได้สนุกสนานได้ใช้มือโอ้โหออกกำลังกายแบบสุดๆเลยนะคะนี่ถ้าใครอยากจะเล่นนะแม่ปุ๋ยว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วนะคะส่วนตุ๊กตานี้แม่ปุ๋ยก็ซื้อตามอินเทอร์เน็ตส่วนกล่องนี้เนาะแม่ปุ๋ยเคยบอกไปแล้วว่าแม่ปุ๋ยอะค่ะใช้กระดาษสีห่อห่อเป็นกล่องไปรษณีย์กล่องพัสดุนะคะส่วนตรงนี้นี่พี่ๆเขาทำมาจากท่อนะคะท่อต่อต่อต่อกันไปแล้วก็หล่อปูนทำเป็นฐานเพื่อที่จะได้หนักส่วนตรงนี้ทำเป็นป้ายไวนิลนะคะแล้วก็ใช้หนังยางนะคะอ่าร้อยร้อยร้อยกันเป็นแบบนี้กลายเป็นหนังสติ๊กยักษ์เลยนะคะโอ้ลูกหมูน้อยอีกข้างบน
อ่ะแล้วช่วยเรียงตั้งไว้ตรงนี้เลยเหรอ หนูยิ้มดูดิ หนูยิ้มมาเลย หนูยิ้ม
พอพอเอาขึ้นไปต่อได้ยังไงอ่ะ
ก็เอามือยกขึ้นไปแต่สิครับ
โอ้โห สีแดงสีแดงโอ้โหมันอยู่ด้วยกันเลยนะรอบเนี้ย
อันนี้เลเวลหนึ่งด่านหนึ่ง
เออใช่ใช่เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งโอ้ย ไป
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ขโมยไข่
โอ้ใช้ตัวนะคะใช้ตัว
โอเค
โอเควันนี้สนุกสนานมากๆเลย
ดึงดึง
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อน
แล้วค่อยปล่อย แล้วก็
นะคะ
อ่ะหนูยิ้มนั่ง
บายบาย บายบาย